คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหม จริงๆเสื้อ Third ของแมนยูเนี่ย จะต้องใส่กับเสื้อ Third คือสีดำ จะต้องใส่กับกางเกงเหลืองนะแล้วก็ถุงเท้าเหลืองอ่ะลองดูนัดเจอเบรนท์ฟอร์ดเห็นไหม เสื้อดำกางเกงเหลืองถุงเท้าเหลืองอันนี้คือเต็มชุด แต่ทำไมวันที่เจอวูฟมีคนสงสัยจริงๆแล้วตามกฎของพรีเมียร์ลีกเนี่ยใส่กางเกงสีเดียวกันไม่ได้นะ แมนยูใส่กางเกงสีดำเห็นไหม ซึ่งวูฟก็ใส่กางเกงสีดำจริงๆผิดกฎนะครับแต่ว่ามีการเปิดเผยว่าก่อนเริ่มเกมครับ แมนยูไนเต็ดใส่ชุด เสื้อดำกางเกงเหลืองแล้วมันไม่ผ่านนะเพราะเสื้อวูฟอะสีส้ม คณะกรรมการทั้งแมตช์คอมแล้วก็ตัวของผู้ตัดสินก็เลยมองว่าไม่เป็นไรทางงานใส่กางเกงดำเหมือนกันดีกว่าเพราะถุงเท้าวูฟมันยังเป็นสีเหลืองก็แมนยูก็ใส่ถุงเท้าดำไปแล้วกันนั่นคือเหตุผลที่แมนยูใส่ดำล้วนทั้งตัว นะครับเพราะจริงๆแล้ว เสื้อที่ถูกต้องของ Third Kit แมนยูเนี่ยจะต้องเป็นเสื้อดำ กางเกงเหลืองและถุงเท้าเหลืองอ่านี่คือที่มานะครับหลายคนอาจจะไม่รู้เพราะวูฟใส่เสื้อส้มถ้าคุณไปใส่กางเกงเหลืองเนี่ยน่าจะตัดสินยากก็เลยต้องใส่ กางเกงสีเดียวกันทั้งที่จริงผิดกฎของ เอฟ เอ ผิดกฎของพรีเมียร์ลีกนะครับก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมกันไปนะครับ